ทุกคนฟังตรงนี้ให้ดีๆนะ
สวัสดีครับพบกับผมอู๊กในรายการในหกเกมเมอร์ทีวีกันอีกแล้วนะครับ
แผ่นดินนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ลองคิดดูให้ดีๆผมจะขอฟ้องร้านไอศครีมว้ายทำไมอย่างนั้นขายไอศครีมในสวนนั่นเองล่ะ
วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft นะครับ เดี๋ยว เฮ้ย ตัวค้าหาย
ใจเย็นนะใจเย็นนะ ศาลที่เคารพ เหตุผลนั้นผมยังนึกไม่ออกแต่ผมจะขอฟ้องบราวน์ด้วยอีกคนหนึ่ง
อยู่ในความสงบอยู่ในความสงบ อยู่ในความสงบ
โอเค
ฉันได้ฟังทุกคนครบแล้วต่างฝ่ายต่างก็โทษกันว่าคนนั้นไม่ดีคนนี้ก็ไม่ดีถ้าไต่สวนกันจริงๆเราก็คงได้รู้ว่าใครผิด แต่ว่าต่อให้รู้ว่าคนผิดเบอร์หนึ่งคนผิดเบอร์สองแล้วมันจะยังไงล่ะ
นะ
เพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือแต่ละคนน่ะต่างก็ไม่ยอมสำนึกว่าตัวเองอะทำผิดตรงไหนอะไรบ้าง
เดี๋ยว เออเราจะไปทำอะไรกัน ดี ทำดาบก่อนดิ
แต่ว่าศาลที่เคารพงั้นแบบนี้เราจะขึ้นศาลกันทำไมครับ
ใช่แล้วล่ะปูนเธอพูดถูกประเด็นแล้วล่ะ ถ้าหากทุกคนนึกถึงสิ่งที่ตัวเองทำผิดก่อนที่เราจะโทษคนอื่นเราก็ไม่ต้องเปิดศาลหรอกจริงไหมล่ะเนาะ
แต่ว่าศาลที่เคารพในโลกนี้คงไม่มีใครคิดโทษตัวเองหรอกนะครับจริงไหม
ในโลกนี้คืออะไรล่ะ
อ่า
ในโลกของเรานั้นน่ะเราเป็นคนสร้างขึ้นเอง
วันนี้เราก็ อยู
หากเรามีจิตใจงดงามโลกใบนี้ก็จะงดงามด้วย
่กับ ต่อจาก part เมื่อกี้เลยนะ ต่อจากต่อกันเลย
ฉันน่ะอยากจะให้แลนทาวน์เป็นเมืองงดงามแบบนั้น
อุ้ยเจ้าสิ่งแปลกประหลาดในประเทศไทย
ฉันเชื่อว่ามันต้องเป็นได้ด้วยล่ะ
แหมพูดดี
ตอนนี้ก็ขอบคุณ ทุก คน ที่มาถึงข่าวซับกันแล้วพาผมมาถึง ขนาดนี้ ถึงตรงนี้แล้วก็ขอบทุกคนทุกคนขอบพระคุณทุกคนมากเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกขอโทษนะ
ผมจะไม่ลืมบุญคุณนี้เลยครับ
ไอติมร้านเนี้ยฉันว่ามันใหญ่ไปนะเนี่ย
อืม วันนี้แล้วก็ ก็ข้อมูลเหลือเยอะเลย เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะมาคัด คัด คัดคัด โอเค พรุ่งนี้อาจจะไม่ได้ทำนะ บางทีนะครับ มันก็เดี๋ยวผมจะอัดเองครับ ผมต้องไปอัดอยู่ไหนอะ บนห้องดีไหม แกงความอร่อย โอ้โชลีแบร์ ที่อร่อยไม่เหมือนใครโอ้โชลีแบร์นุ่มนุ่มเหนียวเหนียวนุ่ม โอ้โชลีแบร์ อย่าพึ่งข้าต้องฆ่าเจ้าก่อน อย่า เรียบร้อยโอเคเราได้ขนแกะหนึ่งอันแล้ว ตอนนี้เราจะ มาซุ่มซุ่มซ้ำสามเหมือนเดิมนะฮะ คลิปแล้วก็ ไม่อัดเลย เครียดเลย คลิปคลิป ไอ ดี ไอ ดี ของผมนะครับ ก็ดูใต้คลิปด้วยนะ คลิปที่บอก ไอ ดี ไลน์ผมนะดูใต้คลิปก่อนแล้วค่อยไป แอดแอดกันนะ แล้วค่อยไปแอด
หากมีอาการแสบร้อนกลางอกจากกรดไหลย้อน
โอเค
อาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดเกิน ใช้ Gaviscon Dual Action ไม่เพียงลดกรด แต่ยังสร้างชั้นเจลป้องกันกรดไหลย้อน Gaviscon Dual Action เพื่อบรรเทาสองอาการ
ก็ ตกแต่งบ้านกันก่อน
เจอมิลกี้กรีนที เวเฟอร์กรอบอร่อยสอดไส้ครีมนมกลิ่นชาเขียว
โอเค ก็ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ มาสร้างกระท่อม บ้านกันก่อนแค่นี้ นะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าชอบมากๆกดซับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ อย่าลืมเพื่อนๆกดไลค์ subscribe กันด้วยนะครับขอบคุณครับ